ทำอย่างไรนะคะ จะให้เขาอะคะหลงรักคุณคนเดียวหัวปักหัวปั๊มนะคะทำยังไงดีหนอ ให้เขามีแต่คุณเนาะให้ไพ่มาช่วยแนะนำดีนะคะทำยังไงดีนะคะ <laughs> เรามาเปิดไพ่สนุกสนุกกันนะคะ คุณรักเขาใช่ไหมคุณอยากเขามาอยู่กับคุณว้าว จะพูดไปในใจเขาก็มีแต่คุณนะคะเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเขาก็มีแต่คุณคนเดียวแล้วนะคะ แค่ช่วงนี้ค่ะ มันอาจจะมีอะไรเยอะวุ่นวายทั้งการงานนะ การงานเขาก็ยุ่งด้วยเรื่องคุณเขาก็ยุ่งเขากำลังแบ่ง อะไรนะจัดสรรปันส่วนนะคะ เวลาให้เหมาะสมนะคะ แต่เขาก็มีคุณคนเดียวนะ คุณจะทำยังไงอะเหรอ ให้เขามีแต่คุณคนเดียวหัวปักหัวปั๊มใช่ไหม คุณก็ เหมือนซึมลึกอะค่ะ ค่อยๆหยอดเขาทุกวันนะคะ หยอดส่งสายใยให้เขาทุกวันค่ะ ส่งเมสเสจโทรหาเขา เขาไม่ว่างก็ทิ้งข้อความไว้หาเขาเนาะ โอเค แล้วเขาจะติดหนึบเลยค่ะ เขาจะไม่ไปไหนจากคุณนะคะ ลองทำดูนะ มาเล่าให้แม่หมอฟังด้วยนะคะ เขาอะค่ะ ในใจเขามีแต่คุณนะคะ